สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีสินค้าใหม่นะครับ มานำเสนอนะครับเป็นมีดลาบนะครับ มีดลาบหรือปลายหว้ายนะครับ หรือว่ามีดซุยก็ได้นะครับเพราะว่ารูปทรงสามตัวเนี่ยแล้วแต่ บางพื้นที่ที่เขาจะเรียกกันนะครับ แต่โดยรวมแล้วเขาจะเรียกว่ามีดลาบนะครับ ชุดนี้นำมาทดลองนะครับจำหน่ายนะครับสิบเก้าเล่มนะครับมีไม่เยอะนะครับ ความยาวของตัวมีดนะครับ อยู่ที่ สิบจุดห้า ถึง สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ความกว้างนะครับ ความกว้างของตัวมีดนะครับจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเก้า ถึง สอง นิ้วนะครับ สันนะครับ สันอยู่ที่ หก มิลนะครับ กำลังพอดีเลยนะครับน้ำหนักครับอยู่ที่ห้าขีดนะครับ เนี่ยครับมีดลาบนะครับ เป็นมีดใช้งานนะครับ ลาบเนื้อซอยจุนะครับซอยเนื้อหั่นเนื้อหั่นหมู ทำครัวนะครับเป็นมีดทำครัวหรือว่าฟันกิ่งไม้เล็กๆตกแต่งสวนได้สบายเลยนะครับ เนี่ยครับ สวยงามมากเลยนะครับชุดนี้ครับทำมาจากเหล็กแหนบนะครับ ขนาดก็จะไล่เลี่ยกันนะครับนี่ครับที่ผมเอามาวางเรียงไว้นะครับ ไล่เลี่ยกันเลยครับมีดลาบครับ ด้ามก็หกนิ้วอ้วนนะครับนี่ครับด้ามอ้วน จับกระชับมือครับด้ามอ้วนนะครับ นี่ครับทำมาจากเหล็กแหนบนะครับ ที่เห็นสีซีดๆแบบนี้คือเราไม่ได้เคลือบวานิชนะครับ เพราะว่าการเคลือบวานิชเนี่ย ได้อย่างเสียอย่างนะครับการเคลือบวานิชก็คือรักษาเนื้อของเหล็กนะครับ ไม่ให้เหล็กเกิดสนิมนะครับสามารถรักษาเนื้อเหล็กได้ประมาณ สามปีสี่ปีได้เลยนะครับ แต่ตัวนี้ครับที่เห็นซีดๆคือเราเคลือบน้ำมันนะครับเราลงน้ำมันไว้นะครับ ลงน้ำมันไว้เนี่ยเวลาเพื่อนๆไปใช้งานนะครับจะไปลาบหรือจะไปหั่นผักหรือทำครัวอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ไปล้างซันไลนะครับ ล้างแฟบล้างซันไลก่อนนะครับเพื่อให้น้ำมันมันมันออกไปนะครับ แต่ถ้าเป็นวานิชนะครับเพื่อนๆต้องไปปัด ไปฝนหินลับมีดเองครับเพื่อให้วานิชมันออกให้หมดไม่งั้นเวลาไปใช้งานนะครับวานิชอ่ะหลุดติดไปกับ เศษเนื้อหรือว่า ผักที่เราทำกับข้าวหรือว่าทำครัวกินกันเนี่ยครับมันจะก่อเกิดมะเร็งได้นะครับ เนี่ยครับก็ถึงเรียกได้ว่าได้อย่างเสียอย่างนะครับการเคลือบน้ำมันกับการเคลือบวานิชนะครับ นี่ครับ มีดลาบนะครับอ้อลืมบอกราคาครับ ชุดนี้นะครับเป็นชุดทดลองนะครับต้นทุนก็มาสูงพอประมาณเลยนะครับแต่ว่านำมาแบ่งให้เพื่อนๆในราคานะครับ สามร้อยบาทพร้อมส่งนะครับ สามร้อยบาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เพื่อความสบายใจของเพื่อนๆเลยนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆก็ไม่รู้จักผมผมก็ไม่รู้จักเพื่อนๆนะครับ เพื่อความสบายใจนะครับเก็บเงินปลายทางได้เลยครับสามร้อยบาทไม่มีบวกเพิ่มไม่มีชาร์จเพิ่มนะครับ ให้มันพอดีจริงๆเลยนะครับมีดลาบนะครับเนี่ยครับ ทิ้งน้ำหนักไปตรงที่ ท้องคมนะครับนูนนิดหน่อย สวยครับเก็บงานดีนะครับเนี่ยครับ สันตรงครับเป็นงานชุดเก่านะครับ เป็นงานชุดเก่า ไม่ใช่ของเก่านะครับคือเป็นงานอ่า เกรดดีนี่แหละครับแต่ว่าของช่างของช่างชุดเก่าที่เขาทำไว้นะครับ นี่ครับ ฝีมือดีมากครับ อย่าลืมนะครับสนใจนะครับสามารถแอดไลน์มาได้นะครับ ก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับกำนันหมูนะครับ เค ยู เอ็ม เอ็น ยู เอ็น เอ็ม โอ โอ นะครับ กำนันหมูนะครับหรือว่าถ้า เพื่อนๆหรือว่าพี่ๆท่านใด ไม่ได้เล่นไลน์นะครับก็โทรมาก็ได้ครับโทรมาก็ได้ครับศูนย์ แปด หก เก้า หนึ่ง เก้า สอง สาม สอง สามครับ ตีนะครับรอรับสายเพื่อนๆอยู่นะครับ เล่มนี้ก็สวยมากครับ โอเคครับวันนี้เป็นคลิปแนะนำนะครับมีดลาบนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมีดเดินป่ามีดการเกษตรให้กระผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ